สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งวันหยุดนะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้งัวหลายอยู่นะครับผู้ชมก็หลายนะครับในห่างก็หลายนะครับ ในห่างไทยในห่างเวียดนามนะครับ ซื้องัวหลายนะครับวันนี้นะครับเป็นยางเลาะเบิงนะครับ ยางเลาะเหล่นนะเป็น ท่านเป็นหมานกัน สาวหน่อย ได้กันแล้วมั้ง ได้กันแล้วมั้ง
ยัง
ค่าจะบาทนะครับสาวหน่อย
หกพันหมื่นหก
หมื่นหกเปอร์เซ็นต์เอาคือด้วยนะ เอาเครื่องดำอมนะครับเครื่องเหลืองนะครับดำอมอยู่นะครับ หมื่นหกแบบสูงร้อยสามหา
มักบ่คือกัน
แข้งขาดีท่ายืนงามนะครับยาวนะครับสดๆนะครับเครื่องเหลืองอมนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ มีเบอร์ติดต่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
สามเจ็ดสองแปด
สามเจ็ดสองแปดสนใจโทรมาสอบถามดูนะหนังหนาดีนะครับ ครับ เครื่องถ่ายครับ เครื่องดำอมนะครับเครื่องดำอมครับ ถ้ายืนงามนะครับแข้งขาดีนะครับ หมื่นหกนะครับ ยาวนะครับตัวยาวนะ นมซีบะมีติงดอกนะครับขอบนะครับ ขอบหูดำนะครับ อย่างเลาะเบิ่งทาง ห่างเวียดกำลังสื่องัวอยู่นะครับ
หกพัน หกพันหกพัน เจ็ดพันถึงยังไง หกพันเจ็ดก็ให้อยู่ ลองเจ็ดพันเนี่ย ห้องเก้าพัน
เสียงสวยว่าเสียงเริ่มดังขึ้นได้ไหม
เสียงเริ่มดังมันขาดใส่เราอีกเป๊กนึงอะเลย
อืม อืม
เห็นบอกตามช็อตแล้วได้ สวยดิ เออมันเอาไป เออก็ลองเจ็ดพันต่อหกพันหมดขาย
<laughs>
ไอ้ห้องเจ็ดพันนี่นี่ ไปจับเชือกเลย เขาเหมือนกันนะไป เขาขายให้นี่หว่า ขายขายว่าขายว่าย่างพูดไปพูดมาทำไม
อืม หัวสาวใหญ่ แม่ลูกแม่ลูกโอ้ตื่นตื่น
เป็นจังไดกะยานี่
แม่ลูกค่าจักบาทครับแม่ลูก
แม่ลูกอยากว่าจะได้สองหมื่นจ้า
สองหมื่นแม่ลูกลูกตัวผู้นะ สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกร้อยสามสิบนะครับเครื่องเหลืองอมครับ มีอ่านหน่อยๆครับสองหมื่น แม่ลูกลูกตัวผู้นะสดๆอยู่เนี่ยลูกแรก ลูกตัวที่สองนะครับ
ตัวแรกอยู่ทั้งรถแต่เทิกไง
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดเจ็ดแปดแปด
แปดเจ็ดแปดแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับสองหมื่นแม่ลูกสองนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับเครื่องเหลืองนะครับอมนะครับครับเครื่องเหลืองอมนะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับทรงลูกดีเดียวนะครับแม่สาว
แหนมแหนมเจิมเราบ่รถแหนม
สาวใหญ่มัน
ไปเจิมรถไปห้องไป
ยืนครับครับหน้าจอมุนขอโทษขออภัยหลายๆนะหัวใหญ่นะหัวเนื้อหัวเนื้อมื้อนี้เพิ่นเอาหัวเนื้อมาขายทีมงานแต่เก่าแต่เก่าเพิ่นเอาแต่อันหัวเล่นะครับ ในหอยในห่างหัวเล่นะครับ แม่ลูกลูกผู้เด็กน้อยลูกมันขานี่เด็กน้อยหัวตะมา <coughs> ทางนี้เป็นเด่นทางนี้นะครับบ่มีงัวงามให้เบิ่งนะครับมีแต่งัวจอยๆนะครับ เอาไปเลี้ยงไปขุนเอานะครับ เลี้ยงไปขุนเอาซื้อซื้อมาสองหมื่นสามขายสองหมื่นสาม <laughs> สิขายสิกลับบ้านนะอืม
แม่เตี้ยนั่นนะ
สูงบ่เกินร้อยสามนะครับครับ สูงบ่เกินร้อยสามสิบนะครับ
นี่เลยแม่สาวกับมือหนูแม่ไงกับมือหนูผมแม่ไง
อ่ะหมื่นหกเปอร์เซ็นต์หัวจอยแม่แยกลูกท้องว่างกับหมื่นหกนั่นครับ สูงร้อยสี่สิบห้านะครับหมื่นหกเปอร์เซ็นต์ราคาเปิดมามีอายุเราประมาณลูกหานะครับอ่ะอย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน อันนี้ก็หมื่นหกเปอร์เซ็นต์ครับ สาวน้อยสูงร้อยสามสิบนะครับหมื่นหกครับ สีไม่ค่อยแดงมันเลยนะครับ สีข้าวเปลือกนะครับ สีจำปานะครับหมื่นสาม เอาราคาประมาณนี้แหละพี่น้องราคาประมาณนี้นะครับโคมผุนเศร้าสามแม่ลูกลูกแม่นะครับ ครับโคมนี่สองหมื่นสาม แม่สูงประมาณร้อยสามนะครับ ครับ เก้าพันห้า สาวน้อยสูงร้อยยี่สิบห้านะครับ เครื่องเหลืองนะครับ เก้าพัน เก้าพัน เก้าพันห้า ปะคูปะคูจังหวัดนะครับปะคู
เงินสามพันครับ
หมื่นสามพันนะครับเปิดนะครับสูงร้อยยี่สิบห้านะครับร้อยยี่สิบบวกนะครับ หมื่นสามผู้น้อยนะครับ เนื้อ สาวหน่อยจังหวัดครับสาวหน่อย
คือกันครับ
หมื่นสาม
หมื่นสามพัน
ครับหมื่นสาม ตัวผู้ตัวเมียนะครับหมื่นสามนะครับ เครื่องดำนะครับหน้าตาดีนะครับ โอ้น่าจะครับเครื่องดำหน้าตาดีนะครับหมื่นสามหมื่นสาม
ตั้งแต่ใบก็ได้
หน้าตาดีนะครับแข้งขาดีนะครับแข้งขาดำนะครับ ว่าห่างจังหวัดว่าห่าง
โอ้เพิ่นน่ะ เอาใบเพิ่น
ทางไทยขายแล้ว ได้กันอะไรไปไหนว่าห่าง <laughs> สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
นี่เด้เอาเบอร์ให้เพิ่นหน่อย
โอ้ยบ่มีเบอร์ดอกครับจำบ่ได้
ไม่ได้นะครับแม่มันอยู่ <laughs> แม่มันเข้าไปขายหนังกระติกอยู่นะครับ ครับห่างเวียดนามกับเขาหลายกันมันนี้ห่างเวียดนามมันก็ซื้องัวนะครับ ครับ หลายนะครับทีมงานเวียดนามมาหลายนะครับ งัวแม่ลูกงัวขาว แม่ลูกเจ้าบาทนะครับแม่ลูก แม่ลูกเจ้าบาท สองหมื่น แม่ลูกนะครับต่อได้นิดนึงนะครับนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ งัวสีจำปางัวเครื่องเหลืองนะครับ สองหมื่นครับ แม่ลูกลูกตัวเมียครับ สองหมื่น ต่อได้อยู่นะครับ ครับต่อได้อยู่ด้วยนะครับ ยังสดๆอยู่เด้ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะ ศูนย์แปดห้า เจ็ดหกแปดหก เก้าเจ็ดหนึ่งนะสนใจโทรมาสอบถามมึงได้ไหม ครับ แม่ลูกนะครับ ร้อยสามสิบห้าบวกนะครับร้อยสามสิบห้าบวกแม่ลูกสูงประมาณร้อยสิบห้าบวกนะครับร้อยสามนะครับ ร้อยสิบห้าบวก ลูกแดงเครื่องเหลืองนะครับ แม่ออกสีจำปานะครับ มื้อนี้บรรยากาศกับพ่อนะครับ นะครับคึกคักอยู่นะครับพ่อไปได้นะครับมื้อนี้นะครับ ซื้อขายกันหลายอยู่นะครับ เพราะว่าเฮ็ดใบซื้อขายกันหนาแน่นเลยนะครับ